ขอกราบสวัสดีพี่น้องทุกท่านด้วยความเคารพนะครับ วัดพระธรรมกายและพระเดชพระคุณหลวงพ่อธรรมชโย เป็นของจริงที่ดีจริงที่แท้จริง เป็นเพชรเม็ดงามของวงการพระพุทธศาสนาในยุคนี้ที่จะเผยแผ่พระพุทธศาสนาออกไปทั่วโลก Ai Channel ตอนที่ 121 ประจำวันที่ 11 พฤศจิกายน 2559 วันนี้เป็นวันศุกร์นะครับ ผมยืนอยู่ที่วัดแห่งหนึ่ง ซึ่งอยู่ติดกับชายทะเล ที่หมู่ที่ 3 ตำบลสระแก้ว อำเภอท่าศาลา จังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับ นี่คือวัดโสพลติธารามนะครับ หรือวัดเราะ เป็นวัดซึ่งเป็นบ้านเกิดของผม ผมได้มาทอดกฐินที่นี่ติดต่อกัน 5 ปี ปีนี้เป็นปีที่ 6 ปีนี้ผมมาเป็นตัวแทนของพระเดชพระคุณหลวงพ่อธรรมชโย มาทอดกฐินร่วมกับสาธุชนละแวกนี้ เหมือนกับที่ไปทอดกันทั่วประเทศเป็นหมื่นกว่าวัด วัดนี้เป็นวัดที่อยู่ที่ปักใต้ อยู่ติดชายทะเลสวยงาม เป็นวัดที่เริ่มมีนักท่องเที่ยว เริ่มเป็นที่รู้จักของชาวจังหวัดนครศรีธรรมราช ชาวบ้านรู้สึกยินดี ผู้หลักผู้ใหญ่ในท้องถิ่นยินดีที่มีการทอดกฐินนะครับ จากภัยของศาสนาที่กำลังเกิดขึ้นขณะนี้ นี่คือความสามัคคีความเอื้ออาทร ไม่ได้มีข้อแม้ ไม่ได้มีเงื่อนไขอะไรทั้งสิ้น มาทอดกฐินแล้วเก็บความปลื้มและก็กลับนะครับ ขอน้อมนำบุญที่เกิดจากการทอดกฐินที่วัดนี้ และทุกวัดทั่วผืนแผ่นดินไทย น้อมเสด็จส่งสู่สวรรคาลัย น้อมเสด็จส่งในหลวงผู้เป็นที่รักยิ่งของคนไทยเราทุกคนด้วยความเคารพด้วยความจงรักภักดีอย่างสูงสุดนะครับ ผมมาบ้านเกิดด้วยความสบายใจ ได้นอนดูทีวีของช่อง True Vision นำเสนอเกี่ยวกับพุทธประวัติสมัยที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้ายังคงมีพระชนชีพอยู่ ณ ขณะนั้นได้มีพระเทวทัตร่วมกับสาวกจำนวนหนึ่ง ได้คิดกำเริบเสบสาร ได้คิดคด คิดทรยศ คิดเนรคุณ คิดการใหญ่ ได้รวบรวมสมัครพรรคพวกขึ้นมาจำนวนหนึ่งนะครับ เข้าไปนำเสนอแนวคิดที่จะปฏิรูปศาสนาต่อพระพุทธองค์ คุ้นๆไหมครับ พระพุทธองค์ในขณะนั้น ท่านก็ไม่เห็นด้วย และทรงวางเฉย ทำให้พระเทวทัตและสมัครพรรคพวกไม่พอใจออกไปตั้งสำนัก และดำเนินการต่างๆเพื่อทำร้ายพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เหตุการณ์ผ่านไปจนวันหนึ่ง พระเทวทัตก็ถูกธรณีสูบ ทำให้สาวกของพระเทวทัตจำนวนหนึ่งก็ได้หวนคืนกลับมาอยู่กับพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ผมได้ฟังเรื่องราวที่เกิดขึ้นอย่างนี้แล้วก็นึกสะท้อนใจว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในขณะนั้น ช่างคล้ายคลึงกับเหตุการณ์ที่กำลังเกิดขึ้น ที่บ้านเราณขณะนี้ที่ได้มีกลุ่มบุคคลกลุ่มหนึ่ง ร่วมมือกับหน่วยงานราชการหน่วยหนึ่ง ร่วมมือกับสื่อมวลชนหลายหลายภาคส่วนที่เห็นแก่เงิน ได้มีแนวคิดที่จะปฏิรูปศาสนาได้มีแนวคิดที่จะปฏิวัติวงการสงฆ์ แล้วก็ประโคมข่าวโหมทำลายกันจนพระพุทธศาสนาตกอยู่ในอาการย่ำแย่ โดยเริ่มต้นจากวัดพระธรรมกาย เหตุการณ์นี้ช่างคล้ายกัน ผมก็อยากจะคอยดูว่า เหตุการณ์ในยุคนี้จะจบลงเหมือนกับสมัยพุทธกาลหรือไม่จะมีพระเทวทัตคนใหม่ถูกธรณีสูบ จะมีหน่วยงานราชการบางหน่วยมีอันเป็นไปจะมีกลุ่มบุคคลจะมีสื่อบางสื่อ ล่มสลายไปหรือไม่ก็คอยติดตามกันต่อไป อยากให้ทุกคนได้ติดตามสถานการณ์เรื่องนี้ด้วยใจที่เป็นธรรม นะครับวันนี้ผมมาบ้านเกิดมีเวลาก็เลยได้ดูทีวีก็มาเล่าให้พี่น้องสาธุชนได้รับฟังกัน ก็ลองตรองดูลองคิดดูและติดตามดูกันต่อไปนะครับ Ai Channel ประจำวันนี้ขอบคุณและสวัสดีนะครับ